อย่าเล่นเกม Midnight Man ถ้ายังรักชีวิตตัวเอง The Midnight Man เป็นพิธีกรรมหลอนจากตำนานของยุโรป ว่ากันว่ามันถูกใช้ลงโทษคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าในสมัยโบราณ วิธีเรียก The Midnight Man ต้องเริ่มตอนเที่ยงคืนแป๊ะ โดยเขียนชื่อจริงบนกระดาษด้วยเลือดวางไว้หน้าประตูพร้อมเทียนหนึ่งเล่ม เคาะประตู 22 ครั้งและเสียงสุดท้ายต้องตรงเที่ยงคืน เมื่อทำครบคุณจะรู้ว่าเขามาแล้ว เพราะไฟในบ้านจะดับและคุณต้องเดินหลบเขาในความมืดจนถึงตี 3:33 นาที ห้ามนั่งนิ่งห้ามหยุดห้ามให้เทียนดับ และห้ามเด็ดขาดที่จะมองเขาโดยตรง หลายคนที่เล่นเกมนี้ไม่เคยออกมาเล่าเรื่องได้ บางคนพบแค่รอยเล็บทั่วตัว บางคนถูกพบว่าหัวใจวายโดยไม่มีสาเหตุ และที่แย่ที่สุดคือคนที่ไม่เคยถูกพบอีกเลย คุณละคิดจะลองไหม หากชอบเรื่องเหล่านี้ติดตามลึกลับไม่หลับไม่นอนไว้เลยเรามีเรื่องแบบนี้ทุกคืน